สวัสดีผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ บรรยากาศของการทำบุญกลางบ้านของหมู่สามยังไม่จบนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม แล้วก็เป็น อี พี ที่น่ารักมากเลยนะ เนื่องจากว่าทายกนับยอดผ้าป่าของการทำบุญกลางบ้านวันนี้แล้วปรากฏว่าถือว่ายอดยังไม่ทะลุเป้านะคะ แล้วก็เลยมีการแหล่สดนะเรียกนะเรียกปัจจัยจากแม่ยกให้ร่วมบุญนะคะกับทางวัดเพิ่มขึ้นนะน่ารักมากเลยทีเดียวนะเจ๊ก็มีหน้าที่นะถือไม้กันสั่นนะวิ่งตามผู้นำหมู่บ้านนะคะไปตามจุดต่างๆที่ผู้ผู้นำหมู่บ้านถือบาตรไปให้ญาติโยมนะใส่ปัจจัยนะเป็นคลิปที่ วันนั้นใส่ผ้าไทยด้วยนะใส่ผ้าถุงแต่ว่า ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานช่วยเหลือพระศาสนานะเก็บภาพน่ารักนะน่ารักไหมทุกท่านได้รับชมนะไปชมกันเลยค่ะ คลิปนี้บันทึกภาพไปนะแล้วก็ขำนะกล้องนะนะกล้องน่ารักมากนะคลิปนี้นะคะ ตอนนี้นักกล้องก็ บอกกับผู้ใหญ่เชิญว่าให้ถือขันนะคะเข้าไปหาญาติโยมนะคะแล้วก็เป็นคลิปที่ มีความสุขนะคะมีความสุข เจ๊ ถือ กล้องมือถือที่เหน็บไม้กันสั่นแล้วก็วิ่งตามผู้ใหญ่เชิญนะคะ ก็ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เชิญ จะเดินไปตรงไหนนะคะก็พยายามหมุนกล้องตามแล้วก็วิ่งตามนะคะ ที่เห็นเดินไปตรงนู้นแล้วนะเจ๊ก็วิ่งนะใส่ผ้าถุงด้วยนะ วิ่งตามเพราะอยากเก็บภาพ อยากเก็บภาพน่ารักน่ารักเอาไว้นะน่ารักมากนะบอกเลยว่าน่ารักมาก เห็นญาติโยม ทำบุญนะคะทำบุญแล้วก็ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นักกล้องถือว่าเป็นทายกที่เก่งเก่งมากเลย นักกล้องเก่งมากเลยวันนี้ ถือว่าเอาถ้วยไปเลยนะถ้วยจาก เจ๊ไปเลยนะ เพราะว่าเรียกให้ญาติโยมทำบุญอย่างน่ารักมากนะคะ น่ารักจริงๆผู้ใหญ่เชิญก็ถือขัน ถือหม้ออวยนะคะหม้ออวยหม้อแบ่ง น่ารักนะคะ แต่ละคนที่มาร่วมบุญก็มีสีหน้า เต็มใจนะเต็มใจ เจ๊พยายาม เก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าอยากให้เหล่านางฟ้าเทวดาทุกท่านที่มาต่อยอดบุญวันนี้นะคะ ออกสื่อนะคะให้ทุกคนได้เห็นหน้านางฟ้าเทวดาใจดีชัดๆนะคะ จะได้ร่วมอนุโมทนากันค่ะ น่ารักน่ารักมาก แล้วก็มีการเอ่ยถึงนะคะเอ่ยถึง ผู้ที่มาร่วมบุญนะคะน้าแตนนะคะ เห็นกล้องจ่ออยู่น้าแตนก็ นี่ห้าร้อยดูสักก่อนแบงค์ม่วงนะจ๊ะ ห้าร้อยเลยนะคะออกสื่อไม่ได้ไม่ได้นะน้าแตนจัดเต็มนะคะ น่ารักนะคลิปนี้ทำไปแล้วก็มีความสุขนะวิ่งตาม ผู้ใหญ่นะวิ่งตามผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะแล้วก็ฟังนะกล้องแหล่สดๆนะ เรียกนะเรียกแขกนะเรียกแขกทำบุญนะคะสุดยอดไปเลยนะคะ มีความสุขค่ะสำหรับคลิปนี้ กะว่าจะพูดให้น้อยที่สุดนะสุดท้ายนะก็ ก็ต้องพากไปด้วยนะคะ อันนี้ผู้คนก็อย่างที่บอกนะมีการมีงานบุญชนกันสองงานนะผู้คนก็จะบางตานิดนึงนะคะ อันนี้เป็นพี่ป้าน้าอานะมาร่วมบุญกันนะคะ นำภาพมาให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมค่ะ แล้วก็ได้ร่วมอนุโมทนาไปด้วยนะคะพเนียดบ้านฉัน